ทาดาน 안녕 여러분 หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ คือจริงๆเราไม่อยากห่างหายเว้ย แต่ว่าของมันยังไม่มาส่งสักทีนะทุกคน เราก็เลยไม่ได้ลงคลิปสักทีนั่นเองนะคะ ทาดาน นี่ อันนี้เป็นกู๊ดของ SMCU นะทุกคนที่เราเคยพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ก็คือเราสั่งไปตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดอีเวนต์ทุกคน เพราะว่าอยากได้พาสปอร์ตมากๆนะ แล้วคือตอนที่เห็นรีวิวอะก็รู้สึกว่าแบบมันน่ารักมาก แบบมันดูสวยอะอะไร นี่ไง ซื้อกับร้าน 148 2 สโตนเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คืออันนี้จะเป็นแบบแกะ คิดว่าน่าจะได้น้องอินจุนของคือร้านน่ารักมากทุกคน ถ้าสมมติว่าเราสั่งแบบแกะมาใช่ไหม ก็คือแบบร้านจะพยายามหาแลกให้นะทุกคนอ๋อแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้น้องอินจุนมา1ใบนะคะ ก็คือได้เป็นน้องอินจุนกับจีซองนะ เราก็มั่นใจว่าเราได้อยู่แรกๆอยู่นะทุกคน อันนี้เป็นอะไรสติกเกอร์ เป็นกรูดดีมมิ่งนะคะ อุ้ยแต่ว่าน้องอินจุนอีกใบหนึ่งหน้าตาเป็นอย่างไรนะ คือแบบมันนานมากแล้วทุกคน คือ SM อ่ะมันเพิ่งจะส่งของใช่ไหม เราก็เลยแบบเพิ่งจะได้อะไรอย่างนี้ แล้วน้องอินจุนอันนี้เราก็เลือกแบบแกะไป ก็คือมั่นใจระดับหนึ่งว่าแบบน่าจะต้องได้น้องอินจุนแหละอะไรอย่างนี้ คือแบบ ส่วนอันนี้จะเป็นสิ่งที่เรารอคอย คือแกมันแพงมากเว้ย มัน700กว่าบาทอะ คือแบบ แต่ฉันก็ยอมซื้อ เพราะว่าฉันอยากได้ ID card ใบนั้นมากๆ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราดูกันว่ามันคือใบไหนนะคะ อุ้ยเนื้อสัมผัสมันดีมากเลยแก ทาดาเดี๋ยวนะเก็บลงก่อน เออซองอันนั้นเราอยู่ข้างบนป่ะ มันคือพาสปอร์ตที่แท้จริงนะ แพ็กเกจก็คือเวอร์มาก แต่ว่าเราจะเก็บตั๋วยังไงดีทุกคน อุ้ย เนื้อมันลื่นมากแก คือมันแบบ คือตอนที่เราเห็นพรีวิวอะเรากดสั่งเลย แบบมีเงินไหม พอกินข้าวไหม แต่คือสั่งแล้ว คือมันแบบดีมาก อันนี้ก็คือเขาจะให้เลือกแบบว่าเป็น member เลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นโค้ดใช่ปะ ก็คือเราสามารถเลือกเลยว่าแบบ เรามีน้องอินจุนเป็นต้นเราก็สั่งของน้องอินจุนมาอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นรายละเอียด ของ kwangya ละหนึ่ง นี่นะคะ เราก็จะสามารถไป หาลูกเราได้แล้วทุกคน เหมือนพาสปอร์ตจริงเลยแก เก็บไว้ก่อน น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อุ๊ยเหมาะเลย คือเราอ่ะเพิ่งซื้อแฟ้มมา เพราะว่าแฟ้มน้องคนเนี้ยมันเต็มใช่ปะ เราก็เลยไปซื้อ โมจิแบบ3ช่องมา อย่างนี้ โดยที่ประเดิมหน้าแรกโดยน้องโฮโลแกรม โอ้ น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก บอกครับ โอเค มันจะมี ID ด้วย เดี๋ยว ID อ้าว ID น้องอินจุนอยู่ไหนอะ นี่ อุ้ย ก็แบบน่ารักอะ ดูสิ คือน้องอินจุนอาจจะใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไร จิ๋วที่ปากด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ ไม่มี ไม่ได้แล้ว แกพรีเมียมมาก คือมันแบบ โอ้โห แล้วก็ตาตรงนี้จะเป็นตาของ NCT Dream นะคะ ก็คือตาม member แต่ละวงเนาะ มันจะมีตาที่แบบ SM ทำดูสิ แกมันแบบ มันเก๋ มันเก๋จริงๆ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเวอร์เดี๋ยวเราจะ ลองจัดว่าเราจะ รุ่นไหน ดูสิ โอ้ใบนี้มันจะเป็นลื่นๆแข็งๆนิดนึงนะทุกคน แล้วก็วันเกิดน้องอินจุนใช่ป่ะ คือเราอะ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเราเรียนเยอะมาก แล้วมันแบบ มันต้องทำโปรเจกต์ทุกวันอะไรเงี้ย โปรเจกต์รายวิชาประมาณ 4-5 ตัว เราก็เลยแบบ ไม่มีเวลาว่างแบบทำสิ่งที่เราคิดไว้อะนะ ก็คือแบบ อยากจะแบบวาดรูปอะอยากจะแบบ ทำแบบ artwork วันเกิด นี่คือความคิดของฉันเองนะ คือฉันอยากทำ ฉันก็อยากทำ มีเวลาว่างทำสิ่งที่ชอบอะไรเงี้ย อวยพรลูก แต่ก็คือได้แค่ draft เรียงความลง IG เพราะว่า แค่เวลาที่จะเขียนคำอวยพรน้องอินจุนก็จะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูข้างในสักทีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นให้จดเหรอ คือแกมันเป็นผิวสัมผัสที่ดีมากเลยนะเว้ย คือมันแบบ พรีเมียม เดี๋ยวขออันนั้นก่อนแป๊บนึง นี่ แล้วคือแบบจังหวะชีวิตฉันมันแย่มากตรงไหนรู้ปะ ตรงที่แบบ น้องกริปออกเพลงอะ ฉันต้อง present งาน คือแบบ timing มันแบบแย่มาก คือต้องรอ present แล้วอาจารย์แบบ อาจารย์ไม่ได้ลงลำดับ present ใช่ไหม แกจะ เลือกเลย แบบ มีกลุ่มไหน กลุ่มไหน แกบอกว่ามันจะได้เท่าเทียมกัน แกก็เลยจะสุ่ม ซึ่งแบบ อาจารย์ <laughs> แล้วคือแบบกลุ่มเราได้ pre ตอนที่แบบ ตอนที่ หลัง MV น้องดีมออก คือมันจะมี countdown live ใช่ไหม ของน้องดีมที่จะมาก่อน1ชั่วโมง คือเราอะต้องฟัง countdown live ไปกับการฟัง อาจารย์ว่าแบบ โอ๊ย กลุ่มฉันจะได้ present ตอนไหนอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูเพื่อนด้วยว่าแบบ เราต้อง present ยังไง อาจจะต้องตัดสไลด์ไหนไปอะไรเงี้ย คือมันแบบ วุ่นวายมากนะทุกคน โอเค และนี่นะคะ ก็คือ การ์ดที่เราจะ นำมาเก็บ แก น่ารักเวอร์ ส่วนน้องคนนี้ เอ้ย รู้สึกว่าจะมีน้องที่เราเอาออกมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่ จะมีที่ว่างสำหรับน้องอินจุนคนนี้ ข้างหลังเหมือนกันเหรอ ก็แล้วสิ่งนี้มันเรียกว่า MD จริงปะเนี่ย <laughs> ก็คือ อัดแน่นมากนะทุกคน แล้วก็แบบ น้องกรี๊ดดีมาก ต้องพูดถึงตัว MV คือแบบ น้องดีม น้องดีมอะ แต่ประเด็นคือฉากปั๊มน้ำมันหายไปไหน <laughs> ฉากปั๊มน้ำมันอะ เธอเอาไปไว้ไหนอะ เราก็แบบ งงไง SM เข้าใจปะ โอ้น้องอยู่หน้านี้เลยนะทุกคน ให้น้องอินจุนคนนี้อยู่ด้วยได้ไหมลูก ได้ไหม โอ้ย เก๋ แล้วเราก็ซื้ออันนั้นมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรเฟรมการ์ดเหรอ ออกมาอวดนิดนึง คือแบบ น่ารักเนอะคือแบบ น้องเกิดมาเพื่อน้องอินจุนใบนี้เลยอะคือเราอะเห็นเขาเรียกว่าอะไรเฟรมการ์ดที่แบบ มีคนรีเยอะรีมาผ่านหน้าทวิตเราพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเข้ากับน้องอินจุนแน่ๆเลยแล้วคือ พอสั่งมาก็แบบประทับใจนะ อยากบอกเฉยๆคือเหงาเว้ยแกคือเราเป็นคนที่พูดมากใช่ปะเราก็อยากคุยเม้าท์มอยจริงๆอะคือเราอยากพูดเรื่องวิดีโอน้องดรีมเยอะมากแต่ก็คือแบบคลิปนี้มันเป็นคลิป unbox ไงเราจะมาแบบพูดเรื่อยเปื่อยมันก็กระไรอยู่แต่ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะคะ น้องคนนี้เอาไว้ไหนดี หรือว่าน้องควรอยู่อย่างนี้ จริงๆเราจะมีที่สำหรับเก็บแบบ เก็บอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่คือน้องคนเนี้ยจะอยู่ไหน ตัวไป @kwangya ของแม่จะไปอยู่ไหนเฮ้ย บ้าน่ะมันพอดีเว้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กล่องนะคะส่วนน้องจีซองใบนี้จะมีแฟ้มเดี๋ยวเอาไปใส่แฟ้มพี่โน่ กับ แจมินก็คือเป็นแฟ้มของ member คนอื่นๆที่เราแยกไว้นะคะไม่ได้เอามาด้วย โอเค เดี๋ยวนะแล้วก็เก็บน้องลงนี้ก่อน เฮ้ยน่ารักจังเลยหรือว่าน้องควรอยู่หน่อยเพราะว่า น้องอินจุนอันนี้จะได้มีแค่น้องอินจุนที่เป็นแบบ เออก็ดีนะ ที่เป็นน้องอินจุน SMCU อย่างเดียวเลยเหรอ พรีเมียมเนาะ ส่วนน้องคนนี้ก็เก็บไว้ด้วยกัน เอาละ เอาละ อันนี้คืออะไรอะ ดามข้างหลังเฉยเหรอ เดี๋ยวผมจะเก็บน้องสองคนนี้แล้วก็จะเก็บไว้ในกล่องของเรา น้องอยู่ข้างในนี้ใช่ปะเอ้าไม่ใช่เหรอ นี่ เป็นการของ member คือเราอะขายของ การ์ดที่เรามีอยู่ไปส่วนหนึ่งนะคะการ์ด mem ไม่ส่วนหนึ่งแทบที่จะ ทั้งหมดที่เป็น member อื่นเลยเพราะว่า ไม่มีตังค์อะทุกคนเราคือแบบ เราพูดไว้ไงว่าแบบคือด้วยความที่ตอนแรกอะ SM มันออกบั้มมาแค่ 2 เวอร์ใช่ไหม เออได้กลัวสู้ชีน้องซอสไม่ไหว ชีฮอตซอสก็คือนางมี3ปกไง นางก็เลย เออยอดขายอะไรก็ดูเยอะอะไรอย่างงี้ กลัวสู้นางไม่ไหวก็เลยแบบเฮ้ยฉันซื้อบัม เมื่อไหร่ SM จะออกแบบ G-Well มาอีกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะซื้อครบ7บัมเลยเพิ่นว่า เราก็เลยซื้อทั้ง7บัมเลยทุกคน <laughs> นี่ก็เลยเป็นต้นเหตุว่าทำไมจะต้องขายการ์ดนะคะ ก็คือซื้อ7ปกไปเลย digital pack คือมันแบบดี ดีมาก รูปน้องดรีมคือแบบดีอ่ะ คือแบบมันต้องมีครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ย รอทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะได้มาแกะกันแน่นอน แต่ว่าจะได้แกะวันไหนก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน ส่วนชีน้องเกลียวก็คือเราอะใจแป้วมากเลย เพราะว่าตอนที่ออกมาตอนแรกอะน้องได้ล้านวิวเร็วมากใช่ไหม เราก็แบบมีความมั่นใจว่า อุ๊ย น้องกรีบจะต้องชนะน้องสองได้แน่ แต่คือผ่านไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงมั้ง ตอนเที่ยงคืนอะวิวมันค้าง นี่แบบ YouTube เป็นอะไร YouTube กักวิวทำไม <laughs> YouTube ทำไมจะต้องแบบ จะต้องตรวจสอบวิวของน้องนานขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เริ่มใจแป้วนิดนึง เพราะว่าหลังจากเรา present เสร็จใช่ไหม เราก็แบบนั่งปั่นวิวน้องดรีม ทีนี้พอปั่นเสร็จอะเราก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมมันไม่ขึ้นเลยอะมันแปลกใจอะทั้งที่ประชากรโซเชียลมีเดียมันแบบมันเยอะมากไง แกเข้าใจปะประมาณ200 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแปลกใจ แต่คือแบบพอตอนใกล้จะนอนประมาณตี 2ตี 3มั้งวิวอยู่ๆวิวน้องดรีมจาก5 ล้าน5 ล้าน 5ขึ้นมา6 ล้าน6 ล้าน 8อะแกคือแบบแล้วก็เฮ้ยพี่หลอกพี่หลอกดิมเซนก็คืออยู่ๆมันก็ค่ายวิวแล้วมันก็ขึ้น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 จนจะแบบจนจะถึง10 ล้านอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยแบบเฮ้ยดีอะไรประมาณนั้นเราก็เลยปั่นจนถึง10 ล้านแล้วเราถึงได้นอนนะคะแล้วคือตื่นมาก็คือแบบอุ๊ยน้องได้เท่าไหร่15 ล้าน16 ล้านเราเริ่มรู้สึกมั่นใจแล้วแต่คือแบบคือขอแค่แบบเป้าหมายเนาะเกิน15 ล้านก็รู้สึกดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบน้องกรีฟก็มาถึง30 ล้านในวันเดียวได้อะก็รู้สึกมีความสุขมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปฟังกันนะคือเพลงมันดีคือแบบชอบคือแบบอยากดู stage มากอะน้องดรีมเก่งมากจริงๆอะคือแบบทุกคนเก่งมากคือแบบน่ารักมากน้องจูน่ารักมากคือแบบโอ้ซีโซก็น่ารักมากคือแบบมันดีไปหมดเลยอะแกเนี่ยเห็นไหมคือเราอยากพูดคือแบบอยากไลฟ์พูดอย่างเดียวอะจะมีคนฟังไหมหรือว่าฉันควรไปเปิด TikTok <laughs> ไปเปิด TikTok แล้วก็นั่งเมามอยคิดว่านะคะในอนาคตอาจจะมีโอกาสแต่ว่าต้องรอเรียนจบก่อน ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะ ใครที่ผ่านมาดูคลิปเรานะ อย่าลืมไปดูน้อง glitch mode ทุกๆ 15 นาทีด้วยนะทุกคน ดีปั่นวิวช่วยกัน MV ดี ทุกอย่างดีไปหมด โอเคค่ะ บ๊ายบาย